โอ้นี่ อันนี้ทำลายแล้วด้วย โอ้โห เจียยับเลย
เออมันเจียยับเป็น เหลือหน่อยเดี๋ยวพอละ
อืม
โอ้โหเจียยับเลย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์น็อตวัดตึกหิรัญราชนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านครับคลิปนี้ยังอยู่กันที่วัดตึกหิรัญราชนะครับที่ตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ คลิปนี้ก็นะว่างๆอยู่ก็ขอกราบรบกวนท่านพระอาจารย์น็อตอีกวาระหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับพระอาจารย์ครับ อยากจะมา เล่าสู่กันฟังนะฮะเกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านพระอาจารย์นะฮะพระอาจารย์สร้างหรือว่าลูกศิษย์สร้างมาแล้วกี่รุ่นแล้วฮะ
อืม หลายรุ่นละ
นะฮะ
เออหลายรุ่นละ
แล้วได้นำปัจจัยไปทำอะไรบ้างครับพระอาจารย์
ก็เหรียญรุ่นแรกนี่ก็ จัดสร้างมาปีหกสิบสาม
อ่า
ได้เงินปัจจัยตอนนั้นก็เอาไปทำถนนทางเข้าเนี่ย ทางเข้าหน้าวัดเนี่ย
อ่าครับ
ก็ได้ปัจจัยจาก เหรียญรุ่นแรก
อืม
ที่ที่ ที่ได้เงินมาทำถนนนะ
ครับ
อ่า
อ่า
เหรียญรุ่นต่อไปก็จะเป็น รุ่นต่อไปก็จะเป็นรุ่น ชนะจน
อืมเป็นเหรียญเสมาใช่ไหม
เหรียญชนะเหรียญเสมาชนะจนนี
อ่า
่
อันนี้ได้ได้ปัจจัยไหมฮะ
อันเหรียญรุ่นนี้ เราก็
อารมณ์อร่วย
อารมณ์มาเลื่อนไป เออแต่ผู้สร้าง
เห็นว่าคนคนคนสร้างแบบ เข้าเนื้ออะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
คนสร้างบอกเข้าเนื้อไอเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็ถือว่าเขาก็ได้สร้างให้ก็ถือว่า
อ๋อ อืมอ่า
ดีแล้ว เขาก็จัดพิธีพุทธาภิเษกอย่างก็ดี
อ๋อเห็นมีพระเกจิเยอะนะฮะอ่า
เกจิเยอะเออ เหรียญดี
ครับครับ
แล้วก็มารุ่นต่อมาก็จะเป็นรุ่น
อ่า
รวยพันล้าน
อ๋อ เหรียญรวยพันล้าน
เหรียญพันล้านนี่
เป็นเสมาไอเป็นนั่งพานใช่ไหม
เป็น เป็นนั่งผ่านเหรียญรุ่นนี้
อืม
จานจานแผ่นก่อน
เหรอฮะ
แล้วก็เอาไปหลอม
อืม
เอาไปหลอมเป็นแท่งที่โรงงานของประจวบสามพราน
อ๋อ
โดยที่ไปเป็นคน ไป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 นั่นเองเลยไปเป็นคน
กดพิมพ์
กด เจิมแล้วก็สวด
อ๋อ
ทำพิธีที่ที่ที่ปะที่ปั๊มที่ประจวบสามพราน
ตอน เจอเจิมแท่นปั๊มใช่ไหม
อ่า
อ่า
แล้วก็ จานที่ ที่โรงงานเลย
ครับอืม แล้วก็ไอไอเรียกว่า เหรียญแต่ละรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์แล้วด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าเหรียญรุ่นนั่งพาน รุ่น นั่งพานนี่
ครับ
รวยพันล้านนี่ เจ้าได้เงินมาก็เอาไปทำพื้น
อืม
พื้นที่หน้าศาลา
ครับ
อ่าเป็นเป็นหิน
อ๋อเทเทพื้นด้านหน้า
อ่าเป็นหิน
ครับ
อืม
อืม
หินอะไรนะหินอะไรนะหินทรายหินทรายล้าง
อ่า ครับครับ
ไอ้รุ่น
อ๋อ
รุ่นนี้เขาก็นิมนต์เกจิอาจารย์มาหลายองค์กัน
เห็นว่าไปปลุกเสกหลายที่ด้วย
เออหลายที่
อืมแล้วก็รุ่น
แล้วก็ แล้วก็รุ่นรุ่นล่าสุดก็เป็นปิดตานะ
หลังสุดเป็นพระ อืม
พระปิดตาก็พวก ศิษย์ต่างประเทศ
อืม
นำไปก็ได้ปัจจัยมาก็ทำห้องน้ำ
อืม ครับ
ได้ปัจจัยมาทำห้องน้ำห้าแสนบาท
อ่า
แล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่ง มีสองกลุ่มนะ
ครับ
ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็ถวายให้ทำหลังคานี่
อ๋อหลังคาก็คือไอ้ที่
ศาลาเนี่ย
ศาลา
อ่าศาลาที่กำลังทำใหม่เนี่ย
อ่าฮะ
นี่อีกสามแสนบาท
อืม อ่าฮะอ๋อเขามีสองกลุ่ม
มีสองกลุ่ม
เอาโมทนาสาธุครับก็คือได้เอาเงินมาพัฒนาวัดนะฮะ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีรุ่นที่พระอาจารย์สร้างสร้างเองอย่างเป็นเครื่องรางอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ๋อ พวกเกี่ยวกับวัตถุมงคลชุดย่อยๆที่แบบว่าออกเองเนี่ยของวัดนี้
อ่าฮะ
เงินที่ได้ส่วนใหญ่ จะนำไปให้เกี่ยวกับการกุศลโดยทั้งหมด
อืม
การกุศลนี้ก็มีอะไรมั่ง
อ่า
มี คนแก่ชรา
อืม
บ้านลุงสนิท
เหรอฮะ
อ่าแล้วก็จะมี คน พิการทางสมอง
อืม
อ่า เนี่ยก็จะเอาไปให้ทีละ ครั้งละหมื่นฝ่าเมื่อหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาท
อ๋อ
แล้วก็จะมี วัดวาอารามต่างๆที่เขาให้เราไปช่วยสร้างโน่นสร้างนี่นะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะเอาเงินเนี่ยมาทำแล้วก็ใส่ไป
เห็นเมื่อเร็วๆนี้มีอะไร มอบจักรยานอะไรฮะ
อ่าจักรยานวัดศรีประชุมชนวัดศรีประชุมชนนี่ก็ โรงเรียนวัดศรีประชุมชนนี่ก็ จักรยาน ห้าหกคันละ แล้วก็
อืม
เครื่องกรองน้ำอีก
อ๋อละ
ให้ที่ได้กินนะนะเครื่องกรองน้ำให้ได้กิน
ครับ อ๋อ
แล้วก็จะมีวัดวัดต่างๆก็จะมีวัด
อ่ะ
วัดถ้ำสติหนึ่งหมื่นบาท
โอ
ที่ทำไป
้
แล้วก็วัด
วัดถ้ำสติอืม
วัดเจริญธรรมที่บ้านโป่งก็หนึ่งหมื่นบาททำซุ้มประตู
อืม
แล้วก็จะมี อีกหลายๆวัดอ่ะเนี่ยก็คือเงิน
อ่า
ที่ได้จาก
ที่ได้
ที่เราออกพระ
ทำเครื่องรางวัตถุมงคลนะ
ทำเอาวัตถุมงคลที่แบบชุดย่อยๆที่เราออก
อืม
คือเราจะออก
ครั้งละร้อยร้อยชิ้น
นะเราจะออกแค่ ให้ได้เงินมาก้อนนั้น
อ่า
ก็คือจะออกหมดร้อยแค่นั้นเองแล้วก็จะไม่มีแบบว่า
เท่านั้นเอง อ่า ไม่มีเสริมไม่มีออกมาเรื่อย
เออไม่มีเสริมคือเราออกร้อยชิ้นได้เงินหมื่นหนึ่งก็ถวายหมื่นหนึ่งตาม
ๆอ๋อตามนั้นเลย
ได้แค่นั้นอ่า
อ่า
คือเราจะทำแบบนี้ที่เป็นแบบว่าวัตถุมงคลชุดย่อยๆนะนะ
อ่า อืม
อ่า
ไม่ได้แบบว่าทำไว้เรื่อยๆแล้วติดติดไว้ที่ตู้แล้วใครไปใครมามาบูชาได้อะไรเงี้ยไม่ไม่มี
ไม่ใช่ ไม่ใช่ สมมติมี
อ๋อ
มีแบบว่า แบบที่เนี้ย
ครับ
จะจะต้องการให้เราไปช่วยสร้างอะไรเงี้ยเราก็จะ
อืม
ทำบุญหมื่นนึง
ครับ
เราก็จะสร้างพระออกมาให้ได้เงินหนึ่งหมื่นบาท
อ๋อเท่านั้นเอง
อ่าก็ อ่าท่านั้นเราก็จะ
เออ
ชุดนั้นก็จะคือเป็นชุดที่ร่วมกันทำบุญ เกี่ยวกับวัดนี้นะวัดหนองหินอ่าวัดหนองหินก็ทำเป็นหนึ่งหมื่นบาทวัดหนองหินที่กาญจนบุรีเขากำลังทำโบสถ์อยู่อ่านั้นก็ทำ
อ๋อ ครับ อ๋อ เมื่อเร็วๆนี้เห็นออกประหลัดเนี่ยพระอาจารย์
ปลัดขิกก็เนี่ยได้เงินมาก็ไปทำเนี่ยซื้อนู่นซื้อนี่ให้เด็ก
อ๋อ นะ เออ เพราะท่านก็ไม่ได้เก็บไว้ด้วยใช่ไหมเออนะอะไรยังไงฮะ
ๆไม่มี ไอ้ที่ไอ้ที่ ที่ป้ายชื่ออันนั้นสี่หมื่นห้าอันนั้น รู้สึกว่าจะออก
ป้ายวัดเหรอฮะ
อ่า
ป้ายหน้าวัดอ๋อ
อ่าอันนั้นรู้สึกว่าจะออก
อันนี้สี่หมื่น นะ
สี่หมื่นห้า
อ๋อสี่หมื่นห้า โอ้อันนี้มีหลักฐานเนี่ย หลักฐาน
นี่ปีหกสี่
อ๋อปีหกสี่ หกสี่นี่รุ่นรุ่นอะไรครับอาจารย์
หกสี่นี่ก็จะเป็นรุ่น น่าจะเป็นรุ่นรวยพันล้านไอ้เนี่ยรุ่น รวยพันล้านนั่นแหละ
อ๋อก็มาทำนี้ด้วย
แต่ ถึงไม่ได้ทำ ปีนี้รุ่นนี้ไอ้นี่รุ่นป้ายนี้น่าจะเป็นวัตถุมงคลที่ออกเองที่วัด
อ๋ออันนี้เป็นวัตถุมงคลที่ออกเองที่วัด
อ่า
อืมก็ได้เงินมา
อืม
นะ
พระ เป็น อะไรไปสักอย่างอ่ะได้ได้เงินมาสี่หมื่นบาทก็ทำป้ายนั้น
อ่า อ๋อทำป้ายหน้าวัดนะเออนะได้ประโยชน์เลย
อืม คือเราจะ สร้างอะไรขึ้นมา สมมติเราจะทำอะไรเนี้ยเราก็จะออกวัตถุมงคลขึ้นมาชิ้นหนึ่ง
ครับ อ๋อ ครับ
แต่เราจะออกไม่ใช่ว่าเยอะแยะอาจจะออกเท่ากับเท่ากับที่เราจะสร้างอ่ะอ่าเพราะว่า
อ่า อ๋อนะฮะเดี๋ยวไว้มีโอกาสก็จะนำเสนอเกี่ยวกับวัตถุมงคลของพระอาจารย์น็อตให้ได้ชมกันว่า
อ่า อืม
มีรุ่นอะไรที่สร้างไปแล้วแล้วก็มีการปลุกเสกกันยังไงภายหลังแล้วกันนะฮะแต่ว่าการนี้ก็มาพูดคุยกันให้ฟังว่ามีวัตถุมงคลของพระอาจารย์น็อตก็มีไม่กี่รุ่นเพิ่งสร้างกันไม่กี่รุ่นแล้วก็ได้นำปัจจัยต่างๆนานาเนี่ยมาพัฒนาวัดอย่างแท้จริงนะฮะอะไรประมาณนั้นละกันนะครับนะคลิปนี้ก็กราบรบกวนท่านพระอาจารย์แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ
อ่า อืม อื ม อืม อืม อ่า